Please won't you push me for the last time? Let's scream until there's nothing left. So sick of playing, I don't want this anymore. The thought of you's no fucking fun. You wanna murder, I'll be one. Because enough's enough, we're done.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ไม่ค่อยแหละ
E.M.D Cactgaming Tvgamer นะครับวันนี้เรามาอยู่กับแบบ Blackout ครับตอนนี้เรามาอยู่กับคุณปัดกับคุณพันครับ คนจริงยังไม่ได้อยู่ จี เอ็ม เอ็ม ครับคุณยังอยู่แล้ว ครับแนะนำตัวหน่อย
อี เอ็ม เอฟ
แนะนำตัวอะไรแน่ เรื่องแบบ Blackout วันนี้น่ากลัวจริง
ใจ เดี๋ยวรอเล่นตาหน้าใกล้หมดละรอรอเวลาหมดเร็ว
ไม่แนะนำตัวหน่อย
โอ้ยรอรอรอ
เออ เล่นอยู่ร้านเกมใช่ไหมเนี่ย
ขอ ไอ อาร์ พี จี นะจ๊ะ
โอ้ผมถ่ายคลิปอยู่นะ ไม่เกลียดเลยนะคะ อ่า ตอนนี้เอาโอ้เรามาเล่นกันเอาแล้วเราก็เริ่มใหม่กันนะครับ ยอด
ตกใจ
ไปเล่นเลย
ไปเลย
อ่ะใครเป็น
ใครเป็นนะใครเป็น
ท่านเป็นแอะ เป็น
ใครเป็นใครเป็นหนีแล้ว
เงียบ
ไม่มองไม่เห็น มองไม่เห็น
แหมตอนนี้เขาเกิดอยู่ชั้นสองจ้ะ อย่าขึ้นบันไดมาเลยนะจ๊ะ
อุ้ย
ใครวะขึ้นบันไดมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยเหี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหละตาย
เออช่วยด้วย
อย่ารายแรกของแบ็คเอา
มันมาหนีแล้วโอ้โห
ทักทาย การ
โอ้โอ้ตัน
มาเด็กดี
ตัวตาย
เรามาดู
แม่งตันเลยอะ
ถ้าได้ผีคนสุดท้าย จากมา
เจอมาเจอปะตกใจว่ะ
บอกแล้วอย่าขึ้นชั้นสอง
รอดไหมจะรอดไหม โอ้ โอ้จะรอดไหม
อุ้ยเอส พี ศูนย์ศูนย์ชื่ออยู่ด้านบนว่ะเดี๋ยวไปฆ่า
ช่วยด้วยโอ้โอ้ โอ้
อยู่ตรงนี้ได้ไหม
ไม่ ไม่กลัวเลย โอ้ โอ้ กลัวแล้วบุกเลย
ตัด
ไททันมา
แต่
ข้ามมัน
แหมเห็นชื่อแล้วเว้ย ทำไมมันอยู่ด้านล่างเลยอ่ะ แหมวิ่งลงไปไหน แหมกูเห็นแล้วมึง
เฮ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อย่าขอที่เข้าไป กูเห็นชื่อมึงแล้ว แหม
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ ไม่ได้นะ โอ้ เออ
แหม
จบคลิปลงแค่นี้แหละครับโอ้ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ
ตาย ตายไปแล้วครับสุดท้ายและสองคนสุดท้าย
เอออาจจะมีตอนต่อไปนะครับเพราะตอนนี้เออเครื่องเสียงก็หึมมากครับแค่นี้นะครับ